รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางกับลีลาที่เป็นตัวคุณ ลีลาเฉพาะตัว ดูแลกันและกัน แตกต่างไม่เหมือนใคร พบกับลีลาของเขาทั้งสอง ใน ลีลาฮอลิเดย์สนับสนุนโดย Elite Holiday ดูแลกันและกัน Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
วันหยุดนี้ลีลาฮอลิเดย์ขอพาคุณผู้ชมไปรับสัมผัสวิวที่เป็นสุดยอดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนเทือกเขาแอลป์ บรรยากาศอันงดงามที่สักครั้งหนึ่งของชีวิตเราต้องขึ้นมาชื่นชมความมหัศจรรย์ที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์ที่เหมือนได้ชมภาพวาดอันงดงาม ผ่านวิวสองข้างทาง พร้อมกิจกรรมสนุกๆของการเที่ยวตลอดทริปนี้ครับ และสถานที่แห่งแรกเมื่อเราขึ้นมาสู่จุงฟราวยอคคือสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในโลก และเราได้มีโอกาสเข้าชมห้องแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญกว่าจะเป็นทางรถไฟสายนี้ที่อัลไพน์เซนเซชัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณนิรุตครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนบ่ายๆวันหยุดครับ กับรายการลีลาฮอลิเดย์ผมเอณัฐพงศ์ครับ คุณนิรุตติ์ ศิริจรรยา
ครับ
ลีลาที่เป็น
ที่เป็นตัวคุณครับ
ครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมเที่ยวเขาสวยๆ เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์สวยๆ เริ่มต้นจากนี่ก่อนเชิญครับคุณผู้ชมเชิญครับ
ใช่ครับ
Alpine Sensation สร้างขึ้นเชื่อมระหว่างสฟิงค์ฮอลล์และไอซ์พาเลซรวบรวมประวัติศาสตร์และที่มาของการก่อสร้างรถไฟสายจุงฟาวยอในแบบตื่นตาตื่นใจด้วยภาพยนตร์เสมือนจริงแบบ 360 องศา และยังมีรูปปั้นบุคคลสำคัญในการก่อสร้าง รวมถึงรายชื่อคนงานที่เสียชีวิตในการก่อสร้างรถไฟสายสำคัญแห่งนี้ด้วยครับ
นี่คือชื่อชาว
อืม
อิตาเลียน ที่มาช่วยสร้างทางแล้วก็เสียชีวิตที่นี่ครับทั้งหมด
อือฮึ
30 ท่าน ครับ
เหมือนกับไม่ใช่น้ำแข็งนะเนี่ย นี่น้ำแข็งทั้งนั้นนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ครับ
มองไปเหมือนกับเป็นน้ำมันพลาสติก
นี่คือความยิ่งใหญ่ของมรดกโลก
สุดยอดจริงๆนี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆสมแล้วควรจะได้เป็นมรดกโลกนะ
สุดยอดเลย
จากจุดที่สูงที่สุดเราเดินทางกลับด้วยรถไฟอีกครั้ง เพื่อไปพบกับการต้อนรับของเจ้าของสูตรช็อกโกแลตรูปจุงฟราวอันเป็นต้นตำรับมีเพียงแห่งเดียวในโลกครับ
คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ในโรงงานช็อกโกแลตที่จุงฟาวฮะอยู่กับมิสเตอร์จีโน่มิสเตอร์จีโน่ฮะ
Oh, nice to meet you.
How are you?
Yes, my boss คุณนิรุต
Welcome,
คุณผู้ชมครับ
Welcome.
คุณจีโน่เ
Chocolate Show.
Thank you.
ป็นเชฟทำช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดทำโรงงานช็อกโกแลตนี้ทำขึ้นไปขายบนจุงฟาวฮะ Shall we start for
Okay, yes.
Yes.
ไม่
Just show you how to cover.
โอเคเขาจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำ
Huh?
อืม
ยังไงฮะ ระหว่างที่ทำเนี่ยเขาจะโม้ให้ผมฟังว่าเขาเป็นช่างทำช็อกโกแลตที่อยู่สูงที่สุดในโลก ในถังนี่คือช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะฮะอยู่ในอุณหภูมิอุ่นๆ
This is with cherry brandy.
Cherry Brandy
อ๋อ
And this is with brandy.
นี่คือ signature ของที่นี่ครับเป็นรูปยอดเขา
โอเค
เขารู้ว่าเราจะมาฮะเลยทำรอไว้เลยนะฮะ
เขาทำเตรียมไว้
Maybe.
ตอนนี้สดๆเลย
นี่สดแน่นอน
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday 02 661 8081 แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร 02 661 9399
อาชีพคนทำ magazine อย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ